สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่ในแอป Curious Cat นะครับ ซึ่งจะเป็นแอปแมวนั่นเองนะ ก็ผมจะมาถอนเงินให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าตอนนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา สี่ทุ่มเกือบ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ว่ามันยังจ่ายจริงอยู่หรือเปล่านะครับ ใครที่เล่นแอปนี้อยู่หรือว่าใครที่กำลังตัดสินใจจะเล่นเนี่ย ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาถอนเงินให้ดูกันสดๆไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยทางแอปได้ส่งแบบสอบถามมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบสอบถามนะ ถ้ามันมีแบบสอบถามมาเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปจรวดรูปสายรุ้งรูปพิซซ่ารูปแอปเปิลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีความ อาจะมีคะแนนแล้วก็ ความยากง่ายในการทำแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าจรวดเนี่ยก็คือ อาจจะได้คะแนนอยู่ที่ ห้าสิบเก้า คะแนนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่จะได้แบบนี้ทั้งหมดไม่ใช่นะครับ แล้วก็จะใช้เวลาในการทำประมาณ แปดถึงสิบสอง นาทีนะครับ เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า ถือว่ายากพอสมควรนะสำหรับชุดนี้นะครับ ใครที่มีแบบสอบถามมาเนี่ยก็ให้รีบเข้าไปทำนะครับ ถ้าเราทำช้าเนี่ยแบบสอบถามก็จะหมดอายุหรือว่าจะเต็มโควต้าซะก่อน มันก็จะไม่มีให้เราทำก็คือจะหายไปนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้คะแนนผมมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คะแนนนะครับ ด้านบนขวามือเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาถอนเงินให้ดูนะครับ วิธีการถอนเงินเนี่ยเราสามารถกดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากพี่ออนด้วยนะครับ ที่ได้บอกมานะ ว่าสามารถกดไปที่อุ้งตีน อุ้งเท้าของแมวตรงนี้เข้าไปได้เพื่อถอนเงิน หรือว่าจะกดไปที่ขีดสามขีดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดไปที่ขีดสามขีดปุ๊บ แล้วก็กดไปที่เมนูถอนเงินอันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดไปที่อุ้งอุ้งเท้าละกันนะครับ กดตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมายังหน้าถอนเงินแบบนี้ อ่ะพอมาหน้าถอนเงินแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกถอนเข้า True Money ได้นะครับ PayPal เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ใครที่มี PayPal ก็ อ่าไม่ค่อยแนะนำให้ถอนเข้า PayPal สักเท่าไหร่นะครับ ก็ผมกลัวว่ามันมันไม่เข้านะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันยังจ่ายจริงอยู่หรือเปล่าสำหรับ PayPal นะ มันยังจ่ายอยู่หรือเปล่า แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะจ่ายแล้วนะครับ ยังไงเราถอนเข้า True Money ดีกว่านะครับเซฟ อ่า มันเข้าแน่นอนมันเข้าชัวร์ๆนะครับ ถ้าถอนเข้า True Money นะ โอเค ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คะแนนก็เท่ากับ หกสิบสี่บาท สิบสี่ สตางค์นะครับ แอปนี้เนี่ย หนึ่งร้อย คะแนนเท่ากับ สี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อย คะแนน เราทำไปสอบถามสะสมคะแนนให้ครบ หนึ่งร้อย คะแนนก็จะได้ไปเลยนะครับ สี่สิบ บาทนะ สี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยมันจะอิงตามค่าเงินปอนด์นะครับ เงินปอนด์อังกฤษหรือว่าตัวย่อก็คือ จี บี พี นะครับ จี บี พี นั่นเองนะ ซึ่งถ้าเงินปอนด์แพง เงินค่าค่าเงินปอนด์ขึ้นสูงเนี่ย แอปนี้ก็จะจ่ายให้เราสูงมากขึ้นนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะถอนให้ดูกันเลยนะครับ กดไปที่ True Money Wallet ตรงนี้นะ แล้วก็ทำการใส่ชื่อบัญชี True Money Wallet เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมลองใส่เป็นภาษาไทยแล้วไม่ได้นะครับ ก็ให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะ จากนั้นก็กดยืนยันเข้าไปนะครับอ่ะตอนนี้มันก็ขึ้นสถานะว่ากำลังรอแบบนี้นะครับกำลังรอนะ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ปกติแอปนี้จะใช้เวลาในการถอนไม่เกิน ห้า วินะครับอ่าผมบอกแล้วเงินมาแล้วนะครับ เงินเข้าแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูใน True Money Wallet นะครับ อันนี้จะเป็นประวัติอ่าอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นประวัติที่เงินเข้ามารายการเงินเข้ามานะครับ หกสิบสี่จุดหนึ่งสี่ บาท ยอดเงินคงเหลือก็ เจ็ดสิบสาม บาทนะครับใน True Money เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่เงินเข้ามานะ ก็จ่ายมาเมื่อกี้นะครับ ดูเวลาได้เลยนะครับอ่าสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ Player Max หนึ่งศูนย์นะครับ จากแอป Curious Cat แน่นอนนะครับ ก็ใครที่กำลังตัดสินใจจะเล่นแอปนี้ หรือว่าใครที่มีแอปนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้รีบไปทำแล้วก็สะสมคะแนน แล้วก็ถอนเงินกันได้นะครับ มันจ่ายจริงแล้วก็จ่ายเร็วด้วยนะครับ ไม่เกิน ห้า วิเงินเข้าแน่นอนนะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือมันเล่นได้ฟรี ถอนได้ฟรีๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ แอปนี้ผมก็เล่นมานานแล้วนะ ประมาณ อ่าหลายปีแล้วนะครับ สองสาม ปีได้แล้วนะครับสำหรับสำหรับแอปนี้นะ มันจ่ายจริงมาโดยตลอดเลยนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ ใครที่สนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อไปดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับ ใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับแอปนี้ หรือว่าแอปอื่นๆที่ผมเคยรีวิวเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สอบถามพูดคุยกันได้ หรือว่าใครที่อยากติดต่อพูดคุยกับผมแบบแบบโดยตรงเนี่ย สามารถทักมาคุยได้ทางอ่า Facebook เงินฟรี ชาแนล นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เป็น Facebook ติดต่อนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญก็คือกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับการหาเงินฟรีๆแบบนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ